อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับตอนนี้ลีกล่าเจ้า chromaspinus ตัวม่วงวิบวับก็เปิดแล้วนะตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับโล่ทองด้วยอันดับสิบหกนะครับคะแนนสามร้อยสามสิบเนาะคิดว่าชนะอีกครั้งเดียวก็น่าจะขึ้นโล่เพชรได้นะครับโอเคของรางวัลนะครับก็เป็นแบบเจาะจงเลยนะดินเอม่วงเงินเขียวแล้วก็อาหารนะครับสุดท้ายก็เป็นเจ้า chromaspinus นะถ้าได้มาอีกตัวก็ประหยัด ดี เอ็น เอ ม่วงไปหลายหมื่นเลยแหละนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตีกันดีกว่าเอาสักสามรอบแล้วกันเอ่อรอบแรกก็ใช้ตัวแรกเจ้าก๊อกโก้ก่อนเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออก๊อกโก้อยู่นี่โอเคตัวที่สองกินพืชใช้เอาบัมปี้เลยแล้วกันตัวที่สามหลีกเจ้า chromaspinus พี่ก็จะใช้นี่เลยนะตัวที่จะปั้นเป็น chromaspinus ก็คือสไปโนเจนสองนะครับโอเคมาเดี๋ยวรอบสองเดี๋ยวเป็นเจ้าพาราซอเจนสองเนาะโอเคมาอ่ะเจอเจ้าพาราซอเจนสองตัวแรกของเขาเลยนะโอเคเราก็สามารถที่จะชาร์จได้ขอชาร์จก่อนของเขาสองแต้มเดี๋ยวตีสามรอบเลยรอบสุดท้ายนี้เอาเป็นเจ้า chromaspinus เลยนะไม่ทำอะไรเราขอชาร์จต่อเนื่องเลยเนาะเขาป้องกันหนึ่งนะครับเอาไปชาร์จหนึ่งกลายเป็นสามแต้มแล้วตีไหมสามนี้จะตีหรือเปล่าไม่ตีนะงั้นเราก็ขอชาร์จสี่โจมตีสองไปตอดไหมไม่ตอดเลยนะเขาป้องกันสองโอเคตอนนี้เขาสี่แต้มนะครับจะตีมาหมดหรือเปล่าสี่แต้มนี้ตีไหมมาอุ๊ยตีมาแค่หนึ่งเองเหรอโอเคงั้นเราก็ขอชาร์จสี่โจมตีสี่โอ้โหว่าแล้วเขาป้องกันสามเลยนะได้ต่อไปแต้มหนึ่งตอนนี้เขายังคงสี่แต้มเช่นเดิมนะแล้วจะตีไหมสีนี้ตีมาได้แล้วมาอ้าวเปลี่ยนตัวเหลือสามแล้วไม่ตีอีกอะงั้นเราก็ต่ออีกชาร์จสี่โจมตีสี่ไปเข้าสองแต้มโอเค ตอนนี้เขาห้าแต้มแล้วจะตีมาห้าหรือเปล่า ไม่ตีก็โดนเราตอดไปเรื่อยๆนะ ไม่ตีจริงๆด้วย แล้วเราก็ชาร์จสี่โจมตีสี่ไป เขาอีกหนึ่งแต้มได้ตอดหน่อยโอเค ตอนนี้เขาหกแล้วน่าจะตีเราแล้วแหละ หกแต้มนี้ มาหกเลย หก หกแต้มนะครับ เราก็ นอนยืดเยื้อพอสมควร บัมปี้ลงมา เราก็จัดเลยสองแต้ม แล้วก็ป้องกันสองก็พอแล้วก็ชาร์จไป สองแต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวที่สองนะครับ อี นีโอ มีสี่ แล้ว ตีไหมสีนี้ ไม่ตี งั้นก็บัมปี้ก็ต่อแล้วกัน ชาร์จสี่โจมตีสี่ดิ เข้าสองแต้ม โอเค ตอนนี้เขาหกแล้ว หกมาหรือเปล่าหกมา หกมาอย่ากักเปลี่ยนตัวเหลือห้าอะตีมาห้า โอเคครับเขาตีเรามาห้านะครับ นอนไปบัมปี้ขอบคุณมากสไปโนเจนสองนะครับลงมา ก็ จัดเลย ป้องกันสองชาร์จไป สองแต้มไปนอนซะหางสไปโนฟาดซะ ตัวสุดท้ายวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง มีสี่ แล้ว ตี ไหม สีนี้ ตีมาแค่สามนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ ใส่หมดเต็มแม็กเลยแปดแต้มไป เข้าเจ็ดนะคำรามก่อนหนึ่งทีแล้วก็สไปโนงับฟับเรียบร้อย ชนะไปนะครับรอบแรกของการตีในลีกรอบนี้นะในคลิปนี้ ขึ้นโลเพชรยัง สามร้อยหกสิบคะแนนอันดับ ยังไม่ขึ้นนะโอเคอันดับหนึ่งโล่ทองอยู่ ของรางวัลจะได้ อาหาร โอเคไปต่อกันอีกรอบหนึ่ง ใช้นกก่อนเดี๋ยวรอบนี้ใช้เจ้าพาราซอเจนสองนะเอานกตัวไหนดี เอา ทาเปแล้วกัน แล้วก็ต้องเป็นกินเนื้อนะกินเนื้อก็ใช้เจ้าสไปโนทาซูคัตโอเคยังมีตัวหนึ่งนะ แล้วก็ พาราซอเจนสอง พาราซอนี่เลยโอเคมา รอบที่สองนะครับ สองตัวนี้ก็คือเจ้าพาราซอร์กับเจ้าสไปโนเจนสองเนี่ย ผสมกันไฮบริดกันก็จะออกมาเป็นเจ้า chromaspinus เนาะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ปั้นเอาแล้วกันนะครับ โอเค เราชาร์จได้นะ ขอชาร์จก่อน ของเขาสองแต้ม แล้วตีไหม เปลี่ยนตัว โอเค ดูแล้วเขามีตัว ตัวสายแท้งทั้งนั้นเลยนะ รอบนี้ โอเค เราก็ขอป้องกัน ชาร์จไป ตอนนี้เขาสองแต้ม สองแล้ว ตีมาสองเข้าเราหนึ่ง โอเค ยังไม่นอนนะครับ เดี๋ยวเราก็ชาร์จสี่โจมตีหนึ่งไปเลย ขอแต้มเต็มไปก่อน ไปตอดหน่อย โอเค เขาไม่เปลี่ยนตัวพี่โตลงมาเลยเนาะ สงสัยพาราซอต้องตีสวนนะ ตีมาสามนะครับ โอเค เดี๋ยวสไปโนทาซูคัสจัดการสองตัว สำหรับตัวเจ้าตัวนี้ก็จัดไปเลยสองแต้ม ป้องกันสอง ชาร์จไป สองแต้ม ไปนอนซะเรียบร้อย นกเพเลนะครับ ลงสนามมาตัวแดงด้วย มีสี่ตีไหม ตีหรือเปล่า ไม่ตีอ่ะ งั้นเราก็ชาร์จสี่โจมตีสี่ไป เข้าสองไปนอน โอเค ตัวสุดท้ายนะครับ พี่โตของเขา มีหกแต้ม ใส่เรามาหกเลยไหม หกมา หก โอเคครับ เขาหกนะ ไม่เหลือแต้มไว้ป้องกันละ โอเค นอนไป พาราซอเจนสอง ลงสนามมา ต้องตีสวนเลยนะ แปดแต้ม ก็ใส่เลยครับ แปดไป เต็มเต็ม แปด ไป ขวิด ขวิด เรียบร้อยครับ ตีสวนก็นอนได้ โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ ในรอบที่สองของคลิปนี้ด้วยพาราซอเจนสอง คะแนนเพิ่มกลายเป็น สามร้อยเก้าสิบ คะแนน ขึ้นโล่เพชรแล้ว โอเค อันดับ เก้าสิบห้า นะ มา ขึ้นโล่เพชรละ รับของรางวัลให้เหมาะสมกับโล่เพชรหน่อย เงินเขียวมา ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงมา หนึ่งร้อย นะ โอเค มารอบสุดท้ายของคลิปนี้ละ ก็เอาเจ้า เอ้ย เลื่อนเลย เจ้าก๊อกโก้ อ่ะ โอเค ตัวที่สอง เอาเจ้า เอา บาคิโอแล้วกัน โอเค แล้วก็ พระเอกเลย chromaspinus เป็นร่างสองนะครับ เลเวลยี่สิบ โอเค มา ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อยู่ที่คู่ต่อสู้ อย่าครึ่งบกครึ่งน้ำเยอะแล้วกัน โอ้โห สองตัวเนี่ย อ่ะ มา ไม่เป็นไร เดี๋ยวบาคิโอต้องจัดการสองตัวนะ เราชาร์จไว้ก่อนนะครับ ของเขาสองแต้ม แล้ว คงไม่นอนบ้างสองแต้มอ่ะ อ่ะ เขาตีมาสองอ่ะ เดี๋ยวเราก็รู้ โอเค ยังไม่นอนนะครับ เราก็ขอป้องกันชาร์จ สองแต้ม แล้ว ตีไหม สองนี้ ตีมันแค่หนึ่งนะ โอเค เขาเหลือหนึ่ง เราก็ขอชาร์จหมดเลย สี่แต้ม เขาป้องกันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาสามแต้มเพียวๆนะครับ แล้ว ตีมาหมดสาม โอเค เรานอน บาคิโอลงมา ก็จัดเลย ใส่ สามแต้ม ป้องกันสองก็พอเนาะ สอง ชาร์จไป สามแต้ม ไป นอนซาหางใหญ่ๆฟาดไปเลย ดิปโปซูคัสของเขานะครับ มีสี่ เปลี่ยนตัวไหมเนี่ย อ่ะ เขาตีมาเลยนะ สี่แต้ม โอเค เรายังไม่นอน เดี๋ยวเราก็ใส่เลย แล้วก็ชาร์จไป สามแต้ม ไป นอนซาหางฟาดอีกทีหนึ่ง ตัวสุดท้ายนะครับ Irritator Gen สอง มีสี่แต้ม แล้ว ตีมาสามเหลือหนึ่ง โอเค ไม่มีปัญหาครับ chromaspinus ลงสนามมาแล้ว แล้วก็จัดท่าไม้ตายเลยครับ แปดแต้ม ไป แปด ไม่ป้องกันด้วย คำรามก่อน แล้วก็วิ่งไปกัด ฝับเรียบร้อยครับ ชนะไปอีกหนึ่งรอบนะครับ อย่างสวยงามด้วยเจ้า chromaspinus เนาะ สี่ร้อยยี่สิบ คะแนนนะครับ อันดับก็ แปดสิบเก้า โล่เพชรเนาะ โอเค รับของรางวัล จะได้ ดี เอ็น เอ ม่วงมา สองร้อย นะครับ โอเค เดี๋ยวไปรับ ดี เอ็น เอ แดงกันก่อนดีกว่า โอเค ในฐานะที่ได้ขึ้นโล่เพชรเนาะ โอเคครับ ณ ตอนนี้หลีกล่าเจ้า chromaspinus ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ พี่ก็ไต่ระดับมาถึงโล่เพชรได้แล้ว โอเค ก็ถ้าสมมุติจบด้วยหลีกนี้ ด้วยการจบที่โล่เพชรก็จะได้เจ้า chromaspinus มาครอบครองก็จะประหยัด ดี เอ็น เอ ม่วงไปได้เยอะเลยนะ น้องๆใครอยากได้ก็มาล่ากันด้วยนะ แต่ต้องพยายามนิดนึง คนค่อนข้างจะเยอะนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ คลิปนี้ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ